ออกมาเลย
เฮ้ยอย่าทอดหมดสิลูก
ทีละทีละหน่อยสิ
เอาหมดเลยอ่ะ
เนี่ยแม่เนี่ยแม่บอกให้ถอยหมดเลย
เฮ้ย มันเต็มกระทะเจริญพรพบกับช่องสาธุสดชื่น
ไม่
หลวงพี่โดเรมอนเองครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูลูกเนนกัน ลูกเนนทำอะไร
หมักหมูครับหมูครับ
เป็นไงบ้าง วันนี้จะทำอะไรทอดอะไรอ่ะ
อันนี้หมักกึ๋น ใส่แป้งโกกิ
อ๋อเหรอ
อันนี้ปลาหมึก ใส่แก้ใส่แป้งโคกิ
ปลาหมึก อ๋อใส่ผงอะไรบ้าง
ใส่ผงมาล่า
อ่า อ๋ออันนี้ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ผงหม่าล่าด้วยครับ
มีอันนี้อันนี้อันนี้ใครเป็นคนหมัก
ผมครับ
อ๋อผมหมักนะ ไหนบอกหลวงพ่อหน่อยมีอะไรบ้าง มีใส่อะไรบ้างอันเนี้ย
มีซอสหอยผงมาล่า
อ่า
แล้วก็ ซอสภูเขาทอง
อ๋อ
แล้วก็
ใส่อะไรใส่อะไรมีไข่ได้ไหม
รสดี มีไข่ครับ
อ๋อใส่อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ไข่ใช่ไหมใส่ไข่
ใส่ไข่สองลูก
อันนี้ใส่ไข่กี่ลูก
ห้าครับ
ข้าวลูกหูกะว่าดีเลยอ่ะเดี๋ยวใครจะตั้งกระทะ อ่ะไปไปไปตั้งกระทะก่อไฟจุดไฟ
ออกเห็นพอไปทอดมาใหม่
อ่า
ให้หวยแล้ว
อ่า
ให้หวยโยมได้มัน
อ่า
ยังหนักเลย
อ่าไปก่อไฟ อ่าดูสิก่อเป็นไหม เอาไปเอาไฟแช็กที่หน้าจอคอมพ่อมา
ในแบงค์ต้มอยู่ไอ้ในแบงค์ตั้งกระทะ
อ่าอันนี้ภาพบรรยากาศครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวเนี่ยแบงค์เป็นคนทอดนะ
อ่า
ก็ในแบงค์ทอดอยู่แล้ว
อ่าเอาไม่รู้ไม่รู้
ในแบงค์ทอดอยู่แล้วนะใช่ในแบงค์ในแบงค์คุณทอดนะ
อ่า
นายทอดนะ อร่อย
อ่าหนูไปล้างกระทะก่อนลูกไป
ทอดเขาทอดเสร็จเขาเรียกว่าอะไร
แกะสติ๊กเกอร์ก่อนอ่าไปล้างกระทะ
เทติ๊กเก๋เขาเรียกว่าอะไร
อ่าแกะสติ๊กเกอร์ก่อนนะ
ใช่
เนี่ยแหละโยม
ทอดเสร็จแล้วก็ทำอะไรเสร็จแต่ตามเขาเรียกว่าอะไร
เขาก็อยู่อย่างเงี้ยแหละคือเราไม่ได้สอนแค่เฉพาะธรรมะ
ฐาน
แต่เราสอนเขาให้ใช้ชีวิตได้เป็นเพราะว่าเมื่อเขาออกไปนะ
จะลองใจ
เขาต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริง เราก็ต้องสอนเขา ให้เขาได้ประกอบอาชีพได้ให้เขาได้รู้จักเรียนรู้ นะก็นี่แหละตามที่โยมเห็นนะอนุโมทนาบุญกับ โยมด้วยนะครับ แต่ก่อนที่หนูจะมาบวชหนูทำงานอะไรนะ
ดอกไม้ครับ
แบกไม้เด็กตัวแค่นี้แบกไม้ นี่ทำอะไรหรอ
ดอกไม้ครับ
ตัดไม้แบกไม้ เนี่ย
เหมือนกันครับ
ทำงานแบกไม้ลูกกรรมกรโยม อย่างน้อย
เพื่อนอยู่คนนะครับเขาเคยไปทำงานกับพ่อผม
เนี่ย ทำงานอะไร
ดอกไม้ครับ
แบกไม้หมดเลยเนี่ย โยมเชื่อไหมว่าที่เนี่ยเขามาเนี่ยเขาเป็นลูกจากเด็กแดกแบกไม้อ่ะ เขาแบกไม้ท่อนใหญ่ๆอ่ะเขาแบกกันอ่ะ
มันเล็ก
คืออย่างน้อยเนี่ยเขามาอยู่เรา เราดูแลเขาเราให้ความรู้เขา เพิ่มแนวคิดให้เขา อย่างน้อยมาอยู่เขาก็ได้เรียนรู้ธรรมะเขามีความตั้งใจนะ วันแรกที่มาบวชเป็นยังไงบอกใคร ไปบอกใครว่าอยากบวช
โยโยแก้วครับ
เอาละ ไปบอกโยมแจ๋วบอกว่าอยากบวชใช่ไหม
ครับ
พระอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าหนูจะมานะก็ถือว่าเป็นบุญด้วยกันที่เรามาเจอกันในวันนี้
ก็เนนแบงค์เขาบอกว่าเจอให้
เป็นไง
ถ้าพ่อเนนแบงค์เขาบวชถ้าไปตอนนั้นเนนแบงค์เขาบอกเขาเจอหลวง หลวงพ่อครับ
อ๋อเจอหลวงพ่อ
มาใหม่ๆเนนฟอยเขาบอกว่าข้างหลังเป็น
เอาไหม เอา อะไรลูกเอาไปเช็คพ่อมาก่อนเร็ว อ่านะเอาเอาน้ำมันพืชมาเอาน้ำมันพืชมา เอาน้ำมันพืชมาลูกอ่าเอามา อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อเปิดประเดิมให้เลย เนี่ย เขาอยู่กันเองเขาทำกันเนี่ย เห็นไหม เอาวิธีการ
อุ้ยทุกคน
ทุกคน
มันเป็นไปได้ไงทุกคน
เหมือนไหม้เลยครับทุกคน
โอ้ โอ้โห โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เหม็นไหมเลยครับเหม็นไหมเลย
เหมือนไหม้เลยนะครับทุกคน
เป็นไรไหม
เหม็นเนื้อใครไหม
โอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อไม่เอา
หนังเหนียว
อ่าหลวงพ่อทำให้ดู
นี่ครับ ถาม
อ่า นี่
ใส่เบียร์ช้อน
อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหม อ่ากระทะมาเปิดน้ำมันมาให้พ่อ อ่า
ออกขูดออกแล้ว
อ่าไม่เป็นไร ร้อยนะ อ่า
เทน้ำมัน
อ่าอันนี้ก็อยู่ด้วยการช่วย
หมึกเอาให้เต็มหม้อเหรอ
อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อไปดูที่ใส่
เฮ้
ที่ใส่ นี่ก่อน
เอางั้นเลย
อ่าเฮ้ยอย่าช้อนหมดสิลูก
ทีละทีละหน่อยสิ
เอาหมดเลยอ่ะ
เนี่ยแม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่บอกให้ปล่อยหมดเลยทำไม
มันตีกระทะ เฮ้ยลูกอย่างนั้นโอ้ยค่อยๆเอาใส่ ช้อนออกเลยลูก พัง
บอกเททีละนิดกำลังพูดเลยทีละนิด
พอบอกว่าเทปุ๊บเทเลยเขากำลังบอกนิดเลย
แล้วมันก็ไหม้อ่าเละ ถ่ายไว้นี่คือประสบการณ์ที่
หลวงพ่อครับเทเอายังไงครับ
หยิบลงทีละชิ้น เอาช้อนตักทีลงทีละชิ้น อ่าพอหลวงพ่อจะไปหาที่ที่ใส่ให้เราเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
เอา
เห็นไหมเนี่ย
บอยใส่ทีละชิ้นก็ใส่ทีละชิ้นจริงด้วย
เออ ใส่ทีละชิ้น ค่อยๆไป สามสี่ชิ้นเออ ไปถ่ายในชุบไป นี่ทิ้งไปเลย นี่คือประสบการณ์อย่างหนึ่งถือไว้ นี่คือประสบการณ์นะครับ
ทอดอะไรครับนี่
อ่านี่คือประสบการณ์
ทอดหมู ทอดหมูทอดหมู
เลยเละเลยลูกยังไงก็เละ
ถอดมือ
เพราะว่า
ครับ
มันเละแน่นอน
ครับถือกล้องให้เปล่า
ถือเอาเอง
ถือแล้วก็ตกอีก
อ่า
ยิงซุ่มซ่ามอยู่
นอนเรียนนอน
อ่าใส่จานแล้ววางใส่ถาด
ถ้าถูกก็เอานั้นมานะมันรั่ว
อ่าดูดี เพราะว่าแป้งโกกิอ่ะต้องให้เขาฟูเลย นี่เห็นไหม อ่า เนี่ย ให้เขาฟออากาศมันเริ่มหมด ตอนเนี้ยเขามีน้ำอยู่ในนี้มันเยอะใช่ไหม เราต้องอาศัยเวลาในการทอดอ่ะถือไว้ อ่าอ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ เดี๋ยวพระอาจารย์จะตั้ง time lapse ไว้นะโยมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเณรทำอาหารกัน
รัตเม พระพุทธพุทธังโบรพารัตเม พระทัพเม โบรพารัตเมพระทัพเม โบรพารัตเม โบรพารัตเม พระพุทธพุทธัง
อันนี้ไม่ได้ทอดอันนี้นี่ของเน็ตซอย
เฮ้ย ตอนนี้เราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูเณรดีกว่า เณร โหอันนี้อะไรทอดครับเนี่ย
ปลาหมึกทอดครับ
อ๋อ อันนี้ อ้าว ทำไมมันไหม้อะลูก อีคิวทอดเหรอ
ทอดนานเกินครับ
ฮะ
อืม
ใครทอด
คนนั้น
ใครทอด เราทอดเหรอ
ในจ่อยครับ
แอนจอย อ๋อ ไหนเราบอกหลวงพ่อหน่อยไหนไหนไหนใครทอด
เห็นกลัวครับ
อ๋อ กวกทอดโอ้โห น่าฉันมากอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะฉันตรงนี้กันนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปห่มผ้านะ เตรียมตัวฉัน อ่ะ ก็จะประมาณนี้คุณโยม ก็อยู่แบบประมาณนี้ คือเรียนรู้ด้วยการทำให้ดูอยู่ให้เห็นใช้ชีวิตให้เป็น นี่แหละคือคำสอนของหลวงพี่โดเรมอน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แชร์กันก็ อย่าลืมซับตะไคร้ให้ด้วยนะ เจริญพร